เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พลตรี กิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยพันเอก ภานุวัฒน์ ไชยสุระ หัวหน้าฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เดินทางไปตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องขอนแก่นฮอลล์ ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นโดยมีพันเอก มิตรประชา รู้เจน สัสดีจังหวัดขอนแก่น พันโท เอื้อมพงศ์ โสภาบุตร ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม ประธานคณะกรรมการการตรวจเลือกประจำจังหวัดขอนแก่น คณะที่ สาม และพันตรีมานิต ช่างไม้ ผู้ช่วยสัสดีอำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมชี้แจงและนำตรวจเยี่ยมกระบวนการการตรวจเลือก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้พบปะให้กำลังใจทหารกองเกินที่มาเข้ารับการตรวจเลือก ผู้ปกครองและผู้นำชุมชน ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่คณะตรวจเลือกประจำโต๊ะต่างๆ โดยเน้นย้ำการตรวจเลือกต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ ข้อสั่งการ และตามแนวทางการตรวจเลือกที่กองทัพบกกำหนด สำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของอำเภอเมืองขอนแก่น กำหนดทำการตรวจเลือกระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว้นวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทหารกองเกินรวม สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลพระรับ ตำบลบ้านทุ่ม ตำบลแดงใหญ่ และตำบลบึงเนียม เข้ารับการตรวจเลือกจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง นาย จำนวนที่ทางราชการต้องการส่งเข้ากองประจำการ จำนวน เจ็ดสิบสาม นาย ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน